สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับสำนักงานประกันสังคมประกาศลดเงินสมทบจริงหรือไม่ คำตอบ สำนักงานประกันสังคมประกาศลดเงินสมทบจริง การลดเงินสมทบฝ่ายนายจ้างจาก 5% เหลือ 3% แต่ไม่ได้ลดทั่วประเทศนะครับ เฉพาะพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วม เป็นระยะเวลา 6 เดือน เริ่มตั้งแต่งวดเดือนตุลาคม 2567 ไปจนถึงเดือนมีนาคม 2568 ตามที่พิพัฒน์รัชกิจปาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยเกี่ยวกับมาตรการดูแลเยียวยาผู้ประกอบการและผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยน้ำท่วม ดินโคลนถล่ม ว่าในเรื่องของการเยียวยาดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่น้ำท่วม ดินโคลนถล่มนั้น นะครับจะมีการลดเงินสมทบ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือ ขณะนี้ที่ประชุมคณะกรรมการบอร์ดประกันสังคมมีมติเห็นชอบ ให้ลดเงินสมทบของฝ่ายนายจ้าง และฝ่ายลูกจ้าง จาก 5% เหลือเพียง 3% 6 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ถึงเดือน มีนาคม 2568 เป็นระยะเวลา 6 เดือนด้วยกันนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น นะครับจะยึดตามประกาศ ตามพื้นที่ของกรมป้องกันและ สาธารณภัยเป็นหลักจากกระทรวงมหาดไทย โดยจากนี้จะมีการนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อขออนุมัติสำหรับการลดเงินสมทบในครั้งนี้ต่อไป อย่างไรก็ตามจะมีการแถลงมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ อีกครั้งในวันพรุ่งนี้วันที่ 1 ตุลาคม แล้วก็จะคาดว่า จะมีการสื่อสารนะครับหลังจากที่ประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้ เป็นความคืบหน้าเรื่องของการลดเงินสมทบ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ